สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Channel ของ Anubis Cardgame นะครับผม วันนี้เราก็มีสินค้าใหม่ที่จะมาเปิดกันอีกแล้วนะครับผม ก็คือ อี วี Hero นั่นเองนะครับผมอ่าซองใหม่ที่เพิ่งวางขายของโปเกมอนไทยนะครับผมภาษาไทยนั่นเอง วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ ก็เพิ่งวางขายกันเลยวันนี้เป็นวันแรกนะครับผม ก็ หลายๆคนก็คงไปประสบพบเจอกับชะตากรรมในการที่จะต้องไปตบตีแย่งชิงหาซองนี้กันมานะครับผมบางร้านเขาก็ให้ซื้อแค่สองบล็อกเนาะบางร้านอย่างเช่นแบบว่าเออร้านในอินก็ดีหรือร้าน บี ทู เอส ก็ดีนะครับหลายๆคนก็ต้องไป ต่อคิวกันตั้งแต่เช้าเลยเพื่อที่จะให้ได้มานะครับผมแอดมินก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้มา ยี่สิบสี่ ซองนะครับผมมาเปิดให้ดูกัน ไปไม่ซื้อไปไม่ทันแบบซื้อแบบเต็มบล็อกเหมือนกันนะฮะก็ได้มาเป็นซองแบบนี้มาเปิดให้ทุกคนดูกัน ก็มาลุ้นกันนะครับว่าหกซองที่หายไปนั้นจะมี เอช อาร์ ไปแล้วหรือเปล่านะครับมาดูกันเลยดีกว่านะฮะทีละซองบล็อก อี วี Hero นี้นะครับผมที่น่าสนใจก็จะมี Alternate Art ของ อี วี ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ใบที่แพงที่สุดนะครับอย่าง Blacky นะครับผมหรือใบที่รองลงมาก็จะเป็นนิมเฟียนะครับเซตนี้ก็เป็นเซตของสะสมนะครับสำหรับคนที่ชอบ พวกวิวัฒนาการของ อี วี นั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังมีการ์ดเอ่อ ยู อาร์ หรือว่าการ์ดทองนะครับผมของ e t a l i a n นะครับผมแล้วก็มีการ์ด Trainer Full Art ด้วยนะครับ แต่ที่อยากได้ก็คงจะหนีไม่พ้นพวก Alternate Art ร่างแปลงของ อี วี ทั้งหลายนะครับ ซองนี้ก็เป็นของสะสมนะครับเอ่อ อี วี ร่างวิวัฒนาการหลายๆร่างก็พอใช้ได้นะครับแบ็กกี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นเพื่อสะสมกันซะมากกว่านะครับ อ่า V ของเรามาแล้วครับ โชตัวแรกเป็นกราเซียนะครับผมมาพร้อมเกล็ดใบหิมะเลยนะครับใบไม้หิมะอ่า อันนี้ก็เป็นกราเซียนะครับผม V ร่างเอ่อ อาร์ อาร์ นะครับเป็นร่างน้ำแข็งของ อี วี นั่นเอง ถ้าใครเล่นเกมก็คือจะมาในภาคครั้งแรกในภาค Diamond Pearl นะครับจะต้องไปแปลงร่างที่หินอะไรสักอย่างหนึ่ง จำไม่ได้แล้วมาภาคเดียวกับ Leafeon นะครับ ใบแรกของเราก็เป็น อาร์ อาร์ นะครับผมกราเซียนั่นเองหรือเกรซิออนนะครับ ในบล็อกเอ่อ อี วี อันนี้นะครับ อี วี Hero เนี่ยก็น่าจะเหมือนบล็อกทั่วไปเหมือนเดิมนะครับมีสามสิบซองนะครับถ้าเป็นแบบเต็มบล็อกเนาะ แล้วก็จะมีเออมี Zoroark ด้วยสวยดีเอ่อ แบบเต็มบล็อกก็จะมีสามสิบซองนะครับผมแล้วก็การันตี เอส อาร์ ขึ้นไปหนึ่งใบนะครับแต่ว่าเอ่ออันนี้ไปต่อคิวมา <laughs> ได้แบบเป็นซองแยกมานะครับก็ไม่รู้ว่า เอ่อมีคนหยิบไปแล้วหกซองใน เอช อาร์ หรือแบบ เอส อาร์ หรือซุ่มก็อาจจะออกไปแล้วหรือยังนะครับ ผ่านไปแล้วกี่ซองวะ <laughs> ฉีกกันรัวๆ ไม่ได้ดูเลย นะครับ ก็มี อาร์ อาร์ ออกมาแล้วหนึ่งใบนะครับผม ซองนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เอ่อ อุ๊ มี ชิป อ่า เป็น Leafia วี Max นั่นเองนะครับผม อ่า ก็เป็น ร่างพืชนะครับ ของ อ่า วิวัฒนาการของ อี วุย นะครับ เอ่อ ซองถัดมาก็เลยดีกว่านะครับ ฉีกแบบไม่ปราณี ที่เดนต้าลิปปินนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นไอเทมของนิมเฟียนะครับ ธาตุ fairy นั่นเอง ชุดนี้ก็เคยออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็เป็นบล็อกที่ <laughs> ญี่ปุ่น resale กันอย่าง โหดร้ายมากนะครับผม เออ นั่นแหละครับ อ่า มีมาเชโดด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะต่างกันอยู่ตรงที่ว่าของของไทยเนี่ยจะออกมาเป็นบล็อกธรรมดาเนาะ ของญี่ปุ่นเนี่ยจะออกมาเป็น เอ่อ มีบล็อกแบบบล็อกพิเศษด้วยนะครับ ที่แถม เอ่อ เอฟี่ วี Max Promo นะครับ ซึ่งของไทยยังไม่มีนะครับ ก็เลยเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าของไทยจะมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีเป็น เอ่อ sleeve แล้วก็กล่อง deck แถมให้ด้วยนะครับผม ก็ ก็ไม่เชิงแถมหรอก ก็เป็น <laughs> เซตพิเศษที่ต้องจ่ายตังค์ซื้อนะครับ ของอังกฤษก็ยังไม่ออกนะครับ ของอังกฤษจะออกมากับชุด Evolving Sky นะครับผม ซึ่งจะเป็นบล็อกหลักบล็อกหน้าของทางอิงเขานะครับ ก็มาพร้อมกับพวก เอ่อ เลโคซ่าร่างใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการกลับมาของพวกมังกร แล้วก็น่าจะมี Elite Trainer Box เป็นลายของ อี วี ต่างๆนะครับ แต่ก็ไม่เห็นบอกว่าล็อตนี้ไม่มี promo ก็เลยไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะลองดูกันว่าของอังกฤษ อี วี จะออกมาเป็นระดับอะไรกันบ้างนะครับ ผ่านไปแล้วน่าจะเกินครึ่งแล้วมั้ง เราต้องมา ดูกันว่าเราจะได้ เอส อาร์ ไหมนะครับ เอ้ย มีขอบมาแล้ว V เป็น V ธรรมดา อ่า เป็น Thunder V นะครับผม อ่า ก็เป็นร่างไฟฟ้านะครับ ก็เป็น อ่า ร่างวิวัฒนาการ เรียกว่ารุ่นแรก <laughs> ของ อี วี นะครับ ที่ต้องใช้หินไฟฟ้าในการแปลงร่างนะครับ ก็จะออกมาพร้อมกับ เอ่อ booster แล้วก็ shower นะครับผม ซึ่งก็คือธาตุไฟกับธาตุน้ำนั่นเอง อ่า เห็นขอบมาอีกแล้ว อึ๊บ อ่า เอ ฟี วี ครับ อันนี้ก็เป็น ธาตุพลังจิตนั่นเอง แปลงร่างในเกมด้วยความเชื่องนะครับ เราก็ต้องแปลงร่างตอนกลางวันด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบล็กกี้ก็จะเป็นร่างตอนกลางคืนนั่นเอง อันนี้ก็เป็นเทรนเนอร์อีกใบหนึ่งครับ พี่สาวกินอโรมา ชื่อประหลาดดีนะฮะ แปลไทยก็ใบนั้นก็มีสิทธิ์ออกเป็น full art ได้เหมือนกันนะครับ เป็น เอส อาร์ กับ เอช อาร์ นั่นเอง อืม Treasure Energy นะครับผม เป็น Energy อีกใบหนึ่งที่ออกในเซตนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ฟอยล์กันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ใบแล้วนะครับ ก็เป็น VMAX หนึ่งใบ แล้วก็เป็น อาร์ อาร์ สาม ใบนะครับ บล็อกนี้จะเหลืออะไรกันบ้าง เหลือทั้งหมดอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซองนะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่า เจ็ด ซองสุดท้ายเราจะมีฟอยล์ ที่เป็น ของแรงๆกันบ้างหรือเปล่านะครับผม เพราะ Baggy Alternate Art ตอนนี้ ณ วันนี้ที่เปิดวันแรกเลยราคาตลาดก็เกินหมื่นไปแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นใบที่โหดมากนะครับ Baggy VMAX Alternate Art นะครับ แล้วก็มี Nymphia Alternate Art นะครับ ที่ก็น่าจะน่าจะได้เหมือนกัน ก็ตัวนั้นก็เป็น Nymphia VMAX Alternate Art นะครับ ก็อยู่ที่ใบละเกือบหมื่นได้ เอ้ย มี V มาแล้วครับ กรอบมาอย่างนี้เลยด้วย ข้างล่างเป็น เอส อาร์ ด้วย สีม่วงๆแบบนี้ ไม่ Shower ก็ เอฟี่หรือเปล่านะครับ ชื่อ ธาตุอะไรเอ่ย ธาตุน้ำนะครับ อ่า เป็น Shower V นะครับผม ระดับ เอส อาร์ นั่นเอง โอ้ น่ารักมากเลยครับ <laughs> พวกร่างวิวัฒนาการ อี วี เนี่ยเหมาะสำหรับการเก็บสะสมนะครับผม Shower V ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลย สมัยก่อนเล่นใน เล่นในเกมเนาะ ก็จะมีความสามารถพิเศษไอ้ Water Absorb ด้วย จำชื่อไม่ได้ ก็ ใช้เล่น Tag Battle กับพวกธาตุน้ำนะครับ สวยงามมากนะครับ เซตนี้ ก็ อาจจะเหลือฟอยล์อีกหนึ่งใบนะครับผม ก็ยัง ยังอาจจะมีโอกาสออก เอส อาร์ มากกว่าหนึ่งใบก็ได้นะครับ ไม่แน่ ไม่แน่ <laughs> ยัง ยังคงหวัง ยังคงหวัง โอ้ อ๋อ มีเอนเต้ด้วยนะครับผม สามซองสุดท้ายครับ คิดว่าน่าจะไม่เหลืออะไรแล้วมั้ง <laughs> มองโลกนี้ มองโลกในแง่ดีก็อาจจะเหลือนะครับ แต่วิธีเดียวที่จะรู้ได้ก็คือแกะมันออกมาให้หมดนะครับ จุ โอ้ มาคัวนะครับผม แล้วก็อีบุย <laughs> นะครับ สองซองสุดท้ายครับผม ซองสุดท้าย ชืบ ชืบ อ่ะ ซองสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ฉีกกันอย่างรวดเร็ว จะมีฟอยล์เหลืออยู่ไหมนะฮะ เฮ้ย เหมือนจะมีออกเป็นฟอยล์น่าจะเป็นฟอยล์ rare ธรรมดาแหละ เห็นขอบวิงวิงแบบนี้โช อะไรเอ่ย อ่าฟลาเจสนะครับ ก็หมดแล้วครับ อี วี Hero ยี่สิบสี่ ซอง เปิดกันอย่างรวดเร็ว ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็ได้ วี Max นะครับผมเป็นลิเฟียนะครับ เป็นร่างพืชนั่นเองนะครับ แล้วก็ของเด็ด ประจำคลิปนี้ก็จะเป็น Shower V นั่นเองครับผม เป็นธาตุน้ำนะครับผม น่ารักสดใส ฉากหลังสีม่วงอ่อนนะครับ ตัวนี้แล้วก็ อาร์ อาร์ สามตัวนะครับผมมี Thunder Garcia แล้วก็ เอฟี่ นั่นเองครับ ก็หมดแล้วครับวันนี้ก็เอามาเปิดให้ดู ยี่สิบสี่ ซองนะครับผมอาจจะไม่เต็มบล็อกแต่ก็ได้ฟอยล์มา ห้า ใบ ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ เอส อาร์ ก็ยังอยู่กับเราด้วยนะครับวันนี้ ก็ยังไงท่านใดที่ชอบนะครับผมอ่า อีวุยนะครับหรือแกงวิวัฒนาการของ อีวุยก็อย่าลืมไปหา อีวุยฮีโร่กันนะครับผมอ่าบอกนี้ก็ควรค่าแก่การสะสมมากเลยนะครับอ่าก็ลองดูกันได้ ที่เพจของเราก็ จะพยายามหามาให้เพิ่มนะครับ ตอนนี้ที่ทำคลิปนี้ก็เหลือเหลือนิดเดียวละเหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมอ่ะ ก็ลองแวะเข้ามาดูกันได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Anubis Cardgame นะครับผมส่วนท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอของเรานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรอีก หรือเปิดสินค้าชิ้นไหนให้ดูอีกนะครับผมก็จะพยายามหามาเปิดให้ดูกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ